สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราโอ้โหเดี๋ยว <laughs> วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Natural Disaster นะแต่ว่า นี่คือ Survive Disaster Natural คือมันเป็นแมปแบบแมปล้อเลียน Natural Disaster Survival นะฮะที่ตอนนี้มันเกิดบ้าอะไรขึ้นไม่รู้นะ เหมือนมีใครไปซื้อภัยพิบัติมาเมื่อกี้แล้วแบบ มันใครก็ได้ช่วยบอกผมทีว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้น โอ้จบแล้วนะฮะไม่มีใครรอดสักคนนะ <laughs> ท่านรอดก็มาแล้ว โอเค ก็แบบนี้นะฮะเป็นแบบล้อเลียนที่บอกเลยนะว่าสุดยอดมากๆโดยดูจากด่านนะฮะคุณก็น่าจะเห็นความสุดยอดนะ มีแบบมีตั้งแต่ด่านปกตินะฮะจนไปถึงแมคโดนัลล์เดี๋ยวแมคโดนัลล์คืออะไรเนี่ยอยากไปกินแมคโดนัลล์ลองโหวตดูซิไอเทมทุกอย่างในเกมนี้เป็นไอเทมฟรีหมดเลยนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าดีมากๆนะนี่แมคโดนัลล์มาแล้ว ซึ่งลูกโป่งในเกมนี้มันใช้ไม่ได้นะฮะต้องใช้เป็นแบบไอ้สปริงนี่แทนนะไม่รู้ว่าทำไมแล้วทำไมแมคโดนัลล์มัน lag ขนาดนี้โอ้เดี๋ยวผมเปิดแบบโหมดสุดหรือยังเนี่ยผมเปิดโหมดสุดแล้วนะนี่แรงสุดแล้วนะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะฮะแพลตฟอร์มมันแบบมันเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะเอาเป็นว่าเราควรจะขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าไม่รู้ มี an anti gravity cannon has been set up ปืนแบบ anti gravity anti แรงโน้มถ่วงโอ้ my god มันยิงลงมาแล้วโอ้ไม่นะเพื่อนเราตายไปแล้ว เราต้องหลบใช่ไหมเนี่ยอ่ะหลบมาทางนี้ lag ก็ lag ping ก็ ping เกมดีเหลือเกินเอาละต่อไปตรงนี้หลบไปเรื่อยๆ run โอเครอดไหมรอด รอบแรกดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะ easy นะฮะไม่ได้มีอะไรบ้างนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อรอบต่อไปกันแต่ขอตัวไปเสียบสายแลนก่อนเกมมันแบบ ping เหลือเกิน เสียบเสร็จแล้วต่อไปเรามาอยู่ในด่านมันชื่อว่า Neighborhood 2 นะไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรแต่ว่าเดี๋ยวรถจุดไฟได้ด้วยเสียบสายแลนแล้วดูลื่นขึ้นเยอะนะฮะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดภัยพิบัติมาเนี่ยมันจะลื่นแค่ไหนกันเชียวเอาละเดี๋ยวเรารอภัยพิบัติมาสักครู่หนึ่ง Skibidi Toilet เดี๋ยวนะโอ้โหมันมาไอเอา มากิ้งไปแล้ว มันหายไปแล้วกำลังจะบอกว่ามันจะหายไปแล้วโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว <laughs> มันเกิดใหม่แล้วบ้านพังเฉย โอ้โห นั่นมัน Skibidi หรือมันเปิดโปรน่ะ <laughs> วิ่งโคตรเร็ว By the way นะฮะเกมนี้เพลงติดลิขสิทธิ์เยอะนะฉะนั้นผมอาจจะแบบปิดเพลงบางช่วงและอันนี้เป็น game pass ซื้อแบบภัยพิบัติเพิ่มนะฮะราคาแค่6 Robux นะเดี๋ยวลองซื้อดูอ่ะผมซื้อไปแล้วมันจะติดในตานี้เลยไหมหรือต้องรอก่อนน่าจะต้องรอก่อนมั้งตานี้มีอะไรอ่ะมีเมฆด้วย เดี๋ยวผมมานั่งกับพวกนี้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุดอ่ะเราจะรอดหรือเราจะตายด้วยกันไปนะฮะจังหวะนี้Surf Thunderstorm เป็นแบบโคตรฟ้าผ่าเรารอดแน่นอนทุกคนปลอดภัยมากๆ <laughs> ปลอดภัยมากๆเชื่อผมทุกคนลงไปสักที ปลอดภัยนะทุกคนไม่มีอะไรผิดพลาด แค่กินแอปเปิลเดี๋ยวก็หาย ไม่มีอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ว่า มันลงมาตายเฉย อ่ะผมว่าตานี้น่าจะบันเทิงแล้วล่ะภัยพิบัติที่ผมซื้อไปอ่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> อย่าบอกนะว่าภัยพิบัติไม่ทำงาน ไม่นะ ว่าแต่นี่มันด่านอะไรเนี่ยมันมีอะไรไม่รู้เรียงกันเต็มไปหมดเลยเป็นด่านเรนโบว์สักอย่างนะฮะ เหมือนว่าเราจะตายง่ายมากเลยนะด่านนี้เพราะว่ามันแทบไม่มี cover เลยอะไม่มีที่คุ้มกันหัวเราเลยเราจะรอดหรือไม่ ทุกอย่างปลอดภัยดีเราเจอภัยพิบัติแคลิฟอร์เนียนะฮะจังหวะนี้ California Girl ไม่ใช่เอาละไม่น่าจะมีอะไรมากใช่ไหมเอ่ยใครมันบินไปวะเนี่ยเมื่อกี้ไม่รู้แต่ว่าเราน่าจะโอเค แล้วนั่นมันอะไรอ่ะมันอะไรคือการที่มันมีขวดโคล่ามาอยู่ตรงกลางแบบนี้นี่มันแคลิฟอร์เนียเหรอ ถ้าเกิดผมโดนทับผมจะตายไหมลองดู ผมจะเกิดอะไรขึ้นผมเหยียบผม อยู่ข้างใต้ผมโดดใส่ผมไม่เป็นอะไรเลย แล้วอะไรคือการที่มาด่านต่อไปมันก็ยังมีขวดโคลาอยู่ดีวะเนี่ยสงสัยโปรลงนะที่รู้ๆเรามาสำรวจข้างในบ้านกันดีกว่าโอ้ข้างในบ้านนี้มีห้องนอนนะฮะแล้วก็มีห้องน้ำกับใครไม่รู้ที่กำลังนั่งคลี่อยู่ <laughs> อย่าไปรบกวนเขาดีกว่าตรงนี้คืออะไรไม่รู้แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนอีกเช่นเคยเป็นบ้านที่สงบสุขมากนะฮะจนกระทั่งเจอกับ Survive the Killbot นะมันคืออะไรอ่ะหุ่นยนต์นักฆ่าเหรอมันคือ something พอดูหน้าตาหน่อยโอ้ my god ผมว่าผมไม่ต้องดูแล้วล่ะ <laughs> ระเบิดแบบนี้ถอยก่อนดีกว่าเจ๊ทำอะไรไม่รู้เจ๊มาเต้นโยคะอะไรในบ้านเนี่ยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นขอดูข้างนอกโอ้ my god จรวดถล่มเหรอมันบอดตรงไหนเนี่ย แต่ผมว่าตาต่อไปเราแย่ล่ะอันนี้ผมย้ายไปอีกเซิร์ฟหนึ่งนะฮะแล้วพี่แกกดไป4ขั้นมันจะออกมากี่ภัยพิบัติ5ภัยพิบัติในตาเดียว <laughs> ไม่ใช่ภาพปกติซะด้วยอ่าล่ะมาแล้วฮะบันเทิงความบันเทิงขั้นสูงสุดได้เวลาตายกันแล้วทุกคนมันจะเกิดบ้าอะไรขึ้นบ้างผมว่าผมอยู่ตรงกลางดีกว่าผมเป็นทางสายกลางนะฮะผมแบบนับถือพุทธนะจังหวะนี้ มาดูกันว่าพระพุทธเจ้าจะสามารถช่วยเราได้ไหม โชคดีนะทุกคนมันมีอะไรสักอย่างมาเกิดข้างหลังผมนะฮะแล้วก็มีแบบเม็กซิกันอะไรสักอย่างหนึ่งมีระเบิดนู่นระเบิดนี่มันเกิดว่าอะไรขึ้นผมว่าผมควรจะลงไปข้างล่างนะก่อนที่ผมจะตายไปแบบงงๆนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันมีปราสาทอะไรมาอยู่ตรงนี้ไม่รู้แฮะแต่ผมฮิวเลือดก่อนโอ้ผมโดนฟันตายไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้โห มันมีแบบแมกมาชนแบบด้วยโอ้ เกลี้ยง โอ้โห แล้วมันมีคนรอดหนึ่งคนด้วย พี่ใส่ผ้าอะไรกับพี่ <laughs> พี่นับถือศาสนาอะไรผมบอกผมหน่อย <laughs> สภาพนี้รอดยังไง ต่อไปนะฮะ เราไปที่บ้านของบ๊อบบี้กันนะ บ้านใครไม่รู้แต่ว่าเขาไม่มีปกทำให้เขาน่าสนใจมาก ลองไปดูกัน จะได้หรือเปล่าเนี่ย ผมว่าไม่น่าได้นะ เราได้เป็นดันเติร์กแอนด์ไคโคแทนนะ มันคือด่านอะไรไม่รู้ แต่เหมือนว่าเราจะมีโปรหรือเปล่าเนี่ยทำไมพี่แกวิ่งโคตรไวเลย ไม่รู้แฮะ แต่มาพักกันที่นี่กันนะฮะ นี่คือกระท่อมน้อยคอยรักนะ นี่มีแบบมีขวดเบียร์มีอะไรแบบพร้อมเพรียงเลย เตรียมตั้งวงเหล้าได้เต็มที่นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ชิลมากๆนะ ชีวิตอันแสนสงบที่ต่างจังหวัดก็เป็นแบบนี้แหละ ไอ anti-gravity มาอีกแล้ว โอ้แล้วโดนผมเป็นบ้านแรกเลย ด่านต่อไปเรามาอยู่ที่อะไรไม่รู้แต่ว่ามีโมเดลแบบนักบอลสุดหล่อเท่นะอยู่ตรงนี้นะเราจะโดนเขาเหยียบไหมเนี่ย ตายไหมไม่ตาย แล้วเรามีรถตำรวจด้วย เพื่ออะไรไม่รู้มีภาพด้วยลิมัน random สุดนะครับแบบนี้อ่ะเพื่อนเพื่อนแว้นไปแล้วจังหวะนี้ขอนั่งด้วยเพื่อน อย่าพาผมไปตก map นะ เพื่อนใจเย็นโอ้โหนั่นไงไม่ตก map จริงด้วย และต่อไปนี่อะไรเนี่ย ทราวิสคอนเสิร์ตสักอย่างทำไมมันมีแบบมันมี Fortnite สักอย่างหนึ่งเอา <laughs> Fortnite ไปแล้ว เป็นว่าขึ้นมาตรงนี้ นี่มันคืออะไรเนี่ย Ready Up อย่าบอกว่าเป็นแบบเป็นเกมแรปอ่ะ ผมกดได้ไหม Ready Up กดไป ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าผมอยู่ใต้เวทีดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แต่ผมว่าผมไม่ไว้ใจอ่ะ <laughs> ผมออกมาดีกว่า ออกจากงานคอนเสิร์ตมานั่งดูดีกว่า อะไรเนี่ย อเมริกาบุก โอ้ <laughs> take over มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อนจู่ๆจู่ๆอเมริกาบุก oh my god โอ้ F35 ไปแล้ว โอ้โห F15 ไม่ใช่ F18 แล้วเพลงอย่างขลังเลย เพลงแบบเพลงชาติอเมริกา ยังเหลือคนอยู่ด้วยนะ โชคดีแบบ300%ต่อมาเป็น government is invading นะฮะ รัฐบาลบุกนะ รอบนี้อเมริกาบุก รอบนี้รัฐบาลบุกจังหวะนี้ฮอมาแล้วหลบโดยด่วนกับพี่ ผมหลบกับพี่สีฟ้านี่แหละเราต้องรอดอย่างแน่นอน เราเป็นพนักงานแบงก์จังหวะนี้ ดูเหมือนว่ามันจะ ฮะ เมื่อกี้ผมกำลังจะบอกว่าดูเหมือนว่ามันจะน่าเบื่อเกินไป ผมเลยจะออกไปท้าทายเฮลิคอปเตอร์นะฮะ แต่รู้สึกว่าผมจะกลายเป็นว่าผมหลุดมาใน backroom เรียบร้อยแล้วนะจังหวะที่ผมเข้าสู่ floating point นะฮะ ผมแบบ โอ้โห <laughs> bug หนักมากๆ นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย อ้าว แล้วผมก็หายไปแล้ว ต่อไปเป็น CN Tower จะได้เล่นไม่เอ่ย โอ้เดี๋ยววับลงมาแต่ว่าตายไปแล้ว เออ <laughs> แล้วตาต่อไปผมว่าเราบันเทิงล่ะ1 2 3 4และ5 6โอ้โหรอบนี้เป็น6นะฮะมาดูกันว่า <laughs> จะมีใครรอดไหมนะถ้ามีใครรอดผมบอกเลยนะผมสาบานเลยว่าเดี๋ยวก่อนเหมือนผมจะบักนิดนึง
2 นาทีถ้าจะฟังการแจ้งเตือนก็ทำตามการแจ้งเตือนในโทรศัพท์เพื่อเปิดการเข้าถึงการแจ้งเตือนได้เลย
ผมสาบานเลยนะผมว่าผมจะกรี๊ดดังๆ Siri เป็นอะไรเนี่ย Google หยุด Google เลิกบ่น ผมไม่ได้พูดเลยทั้งนั้นโอ้ my god เม็กซิโกมาแล้วมันคืออะไรไม่รู้ฟ้าผ่ามาอเมริกาบุกมันเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะเนี่ยไอ้ลาวามาอีกอะไร meteor ก็มา <laughs> อ่ะผมรอดจากอเมริกาแล้วเดี๋ยวหลบไอ้นี่ก่อน หลบไอ้นี่แล้วก็หลบเม็กซิโกด้วย มันเริ่มแล้ว ไอ้แมกมานี่คือเราต้องอยู่ให้ต่ำที่สุดนะครับเพื่อทำการเอาชีวิตรอดนะแล้วก็ตรงนี้เราต้องทำการใช้ดวง แล้วก็ตรงนี้ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ ไอ้เม็กซิโกจะมาทางไหนโอ้มันมาทางผมแล้วไม่ใช่โอ้ผมโดนหุ่นยนต์มันมีหุ่นยนต์บุกมาด้วย <laughs> เกือบแล้วเชียว ด่านสุดท้ายนะฮะเรามาจบกันที่ด่าน Neighborhood ดีกว่านะเป็นด่านที่ดูแบบดูชิวๆอีกแล้วนะนี่คืออะไรอ่ะเก็บได้ไหม มันคือ item จากไหน ไม่รู้เก็บไม่ได้ด้วยอะไรไม่รู้สงสัยจะ bug เอาละตรงนี้คืออะไรอ่ะ ตรงนี้เป็นบ้านเฉยๆรูปใครเนี่ย รูปแบบ รูปเมกาสักอย่างหนึ่ง รูปไอ้กันตรงนี้ไม่มีอะไรอีกแล้ว แล้วจะเจอภัยพิบัติอะไรเอ่ยขอเป็นแบบอาที่มันเร้าใจนะขอแบบตึงๆเลยอ่ะนี่มันตัวอะไรเนี่ยโอ้โหตกใจหมดเดียว <laughs> ผีโอ้ my god Skibidi มาเร้าใจแล้วทีนี้มันมาแล้วโอ้หลบโดยด่วนหลบยังไงไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ยผมไม่เห็นด้วยซ้ำมันดิฟไปแล้วเดี๋ยว <laughs> ผมไม่ได้จะเพิ่มเสียงโอ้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 บ้านถล่มบ้านถล่มไปแล้วโอ้โอ้มันมาขวาผม ไม่น่าขอความเร้าใจเลย <laughs> โอเคก็เอาเป็นว่าเป็นประมาณนั้นละกันนะฮะสำหรับแบบ อะไรนะ Survive Disaster Natural ในวันนี้มันผวนแบบผวนคำอะผมจำไม่ได้แต่ว่าประมาณนั้นนะฮะเป็นแบบที่เรียกได้ว่าบันเทิงดีนะแต่ละภัยพิบัตินี่คือแบบใส่ความกาวมาเต็มร้อยเลยยิ่งถ้าเกิดแบบอัพภัยพิบัติเยอะๆอะคือเรียกได้ว่าระเบิดไปเลยนะเอาล่ะถ้าเกิดท่านผู้ชมนะฮะมีความเห็นไงเกี่ยวกับคลิปนี้เนี่ยก็สามารถมาคุยกันได้ละกันนะฮะแล้วก็ที่อยากเล่นนะฮะก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปมันได้นะฮะและสำหรับวันนี้นะฮะลาไปก่อนนะบ๊ายบาย